สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยของดิน หิน ทราย และก็น้ำนะคะลูก ดินก็จะมีลักษณะเป็นสีดำนะคะลูก มีทั้งดินเหนียว ดินร่วน และก็ดินทราย ซึ่งเราสามารถพบได้ทั่วไปนะคะ ส่วนมากจะมีเยอะเลยนะคะ ต่อไปเราก็มารู้จักหินนะคะลูก หินก็จะมีลักษณะเป็นก้อนนะคะลูก มีทั้งก้อนเล็กและก็ก้อนใหญ่นะคะ พบได้ทั่วไปค่ะ ต่อไปนะคะทรายมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกมีเนื้อละเอียดละเอียดนะคะ และสุดท้ายค่ะลูกน้ำเป็นของเหลวนะคะ เราพบได้ทั่วไปนะคะ ใช้ในการอาบ การดื่ม และใช้ในการเกษตรนะคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันต่อนะคะ ในกิจกรรมศิลปกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ ในหน่วยของดินหินทรายนะ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กกันนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 27 เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยของ น้ำดิน หินน่ารู้นะคะลูกเขาให้เราดูภาพนะคะ แล้วทำเครื่องหมายถูกทับภาพแหล่งน้ำที่เป็นที่อยู่อาศัยของปลาหมึกนะคะ แล้วบอกเล่าถึงดินหินที่เราเคยพบเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดินหินเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะลูก มีลักษณะต่างกัน เช่น น้ำเป็นของเหลวที่พบได้ที่แม่น้ำทะเล บึงนะคะ ดินและหินเป็นของแข็งส่วนใหญ่พบได้ที่ป่าแล้วก็ภูเขานะคะ น้ำดินหินเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เราควรช่วยกันดูแลรักษานะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ภาพที่1ค่ะลูก น้ำเกิดจากตรงไหนบ้าง จากน้ำลำธาร น้ำตก แล้วก็น้ำทะเลใช่ไหมคะ ดินก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่3ประเภทก็คือ ดินร่วน ดินเหนียว แล้วก็ดินทรายใช่ไหมคะ ส่วนหินเนี่ยก็จะมีหินจากภูเขา หินจากลำธาร แล้วก็หินจากทะเลนะคะ ทีนี้เขาบอกให้เด็กๆทุกคนทำเครื่องหมายถูก ทับภาพแหล่งน้ำที่เป็นที่อยู่อาศัยของปลาหมึก แม่น้ำลำธาร น้ำตก หรือน้ำทะเลคะที่เป็นที่อยู่อาศัยของปลาหมึก น้ำทะเล เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปที่น้ำทะเลแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆลองทำดูค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเป็นกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะเปิดหนังสือของเด็กๆไปที่หน้า30เลยค่ะลูก เขาให้เราเขียนจำนวนที่มีค่ามากกว่าจำนวนด้านหลังอยู่1และระบายสีลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้มีจำนวนเท่ากับตัวเลขเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ เขาระบายสีไว้2ช่องเขาก็เลยเขียนเลข2เพราะฉะนั้น2มีค่ามากกว่า1ทีนี้เขากำหนดเลข0มาให้เรา0มีค่าไหมคะ0ไม่มีค่าเพราะฉะนั้นอะไรคะที่มีค่ามากกว่า0อยู่1ก็คือเลข1ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีลงไป1ช่อง แบบนี้เลยนะคะข้อต่อไป เลขอะไรคะ เลข8ใช่ไหมคะ เลขอะไรคะที่มีจำนวนมากกว่า8ที่มีค่ามากกว่า8อยู่1ก็คือเลข9ใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆก็ระบายสีลงไป1ช่อง ต่อไปเขากำหนดเลข4มาให้เราใช่ไหมคะ จำนวนที่มากกว่า4อยู่1ก็คือเลข5เราก็เขียนเลข5ลงไปนะคะ ต่อไปเลขอะไรคะเขากำหนดเลข7ให้จำนวนที่มากกว่า7อยู่1ก็คือเลข8ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เขากำหนดเลข2มาให้เรา จำนวนที่มากกว่า2อยู่1ก็คือเลข3ใช่ไหมคะ และตัวสุดท้ายเขากำหนดเลข5มาให้เราจำนวนที่มากกว่า5อยู่1ก็คือเลข6นั่นเองนะคะทีนี้ให้เด็กๆทุกคนระบายสี เพิ่มลงไปอีก1ช่องนะคะ ลองมานับสิคะว่ามันตรงกับจำนวนที่เราเขียนเติมลงไปหรือเปล่า1เท่ากับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เลข9 1 2 3 4 5เลข5 1 2 3 4 5 6 7 8เลข8 1 2 3ก็เลข3 1 2 3 4 5 6ก็เขียนเลข6ใช่ไหมคะแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะข้างล่างให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะและเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะให้เด็กๆทุกคนไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องน้ำดินหินทรายใช่ไหมคะครูปอก็เลยอยากให้นักเรียนมาระบายสี นักเรียนดูที่รูปสิคะ ในรูปเป็นอะไรคะเด็กสองคนนี้ เขากำลังเล่นอะไรอยู่ลูกเขากำลังเล่นทรายเนาะแล้วเขาไปไหน นักเรียนดูสิคะ เขาไปไหนคะบอกให้คุณแม่ด้วยเขาไปทะเลใช่ไหมคะนักเรียนเขาไปทะเลเนาะกำลังเล่นทรายกันอยู่นะคะ ไปทะเลกำลังเล่นทรายกันเลยให้นักเรียนระบายสีนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งครูปอด้วยนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์มีแค่นี้นะคะครูปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ